ไฟฟ้าใต้ดินอยู่ไหนถามว่าเตเจียมิโทรเตเจียมิโทรพิพิธภัณฑ์ไปยังไงถามว่าคาบบริจิกมูเซียคาบบริจิกมูเซียไกลไหมเอตาดาเลโกเอตาดาเลโกเลี้ยวซ้ายปาเวรนิเชนาเลียวาปาเวรนิเชนาเลียวาเลี้ยวขวา ปาเวรนิระะรเชน่าปราบปาเวรนิเชน่าปราบขอบคุณผมเข้าใจแล้วสปัสซิบายาปเนยียวสปัสซิบายาปเนยียวถ้าผู้หญิงพูดโปเนยียวกลายเป็นปาเนล่าสปัสซิบายาปาเนล่าสปัสซิบายาป,ยสปสาเนล่าบทสนทนาสันน้นๆส דרa sveža gežė mitro มิ t r o guntam nuo e da далеко